รับสินค้าสั่งเจีย มากิต้า สองตัว เดี๋ยวจะลองเปิดกล่องดูนะครับ แกะดู ว่ามี ครบอยู่ไหมครับ มีจำนวนสองตัวไหม ยังไม่แกะนะครับ อืม มีตัวเดียวไหม กล่องกล่องอะไรก็ไม่มี สินค้ามาตัวเดียวนะครับ มาแค่ตัวเดียวนะครับ หุ้มมาตัวเดียว